ส่วนชุดคลัตช์
แรงเหวี่ยง
ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
เจดีครับ
เจดีคลัตช์แต่ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงรับแรงมาจากเพลา
พอ
คอข้อเหวี่ยงตัวนี้ชุดคลัตช์
คนไก่
กลไก เพราะกลไกตัวนี้จะส่งไปที่ อะไรลูกเมื่อกี้ ไม่ใช่
เกียร์
เกียร์ทั้งหมดสี่เกียร์จะเป็นแกนเดียวกันเห็นไหมลูกแกนเพลาขับของเกียร์จะเป็นแกนเดียวกับตัวนี้ใช่ไหมลูก เข้าไปอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะลูกนะตัวนี้ก็เป็นตัวกดคลัตช์ มาก่อนลูกปืนตัวนี้เป็นอ่าง
ลอง
ใส่พร้อมกันกับ
ชุดครับกลไก
ทั้ง3ตัวต้องใส่พร้อมกันถ้าใส่ไม่พร้อมกันได้ไหมลูก
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้นะครับ เอาให้ ทุกคน ที่คนที่มาทีหลังเนาะ ให้เพื่อนลองก่อนแล้วก็ให้ คนที่มาทีหลังอ่ะเราจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะตัวนี้ น็อตอะไร
น็อต
น็อตล็อกชุดคลัตช์
ล็อกแหวน
แรงเบี่ยง ตัวนี้จะมีแหวนอะไรลูก แหวนอะไรครับ
ล็อก เอาใช้เอา
แหวนเอาไซส์นะครับ
แหวนเอา
ตัวหนังสือเอาไซส์เขียนข้างนอก หันออกด้านนอกถูกไหมลูก
ครับ
พร้อมเป็นตัวนูนอันนี้แหวน
ล็อก
อันนี้แหวนล็อกน็อต ชุดคลัตช์
ชุดครับแรง
ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงชุดคลัตช์
แรง ชุด
กลไก
กลไก
ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้เรียกว่าน็อตอะไรลูก น็อตล็อกชุดคลัตช์
กลไก
กลไกก็จะมีแหวนตอนนี้เราไม่ต้องเอาออกลูกเราถอดพร้อมกันเสือถอดให้ดูดิ เอาเบอร์10มาถอดนี้ก่อน ถอด3ตัวพร้อมๆกัน หมุนไปด้วย ลอง จับ3ตัวให้ จับหมุนให้หมุนให้ลูก2อันนะ กูว่านะตัวที่ บูทที่เราใส่มันจะติดเหมือนเดิมอ่ะถอดออกกันเลย
ติด
ออกขึ้นเลย เห็นไหม บูทที่มันไหม้แล้วมัน
ครับบ่ได้ใส่ อันน้ำมันครับ
เครื่องนี้เกิดจากการน้ำมันเครื่องแห้งมาลูกแห้งแล้วก็ไหม้เลยถูกไหม มีแห้งรู้สึกว่า
แค่น้อยนึงอย่างนี้จักน้อยบาทเบิด
นะมีนิดนึงนะ หรือตามด
ไม่ขึ้นเลย เพื่อนนะเพื่อนนะ
เกิดจากการไหม้ของ
เพื่อนกันนะ
บูทใช่ไหมลูกบูทมันเครื่องแห้ง
เดี๋ยวกูก็จุ่มทั้งมือเลยนี่
นะครับมันจะมีการติดนิดนึง โอเค ครับ ติดมือ วันนี้ก็